ประสบความสำเร็จไหมเนาะค่ะพี่น้องคะยายอ่อนก็จะเอามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆเบิ้งอีกรอบสองรอติดตามเบิ้ง อี พี สองเนาะค่ะพี่น้อง อี พี สองอันนี้คือ อี พี แรกคือยายอ่อนนี่พี่น้องจ้านี่เห็นบ่เห็นดอกเพิ่นบ่คะนี่นี่ดอกเพิ่นเนาะค่ะแล้วที่นี่เนาะค่ะไม่จับพี่น้องเนาะค่ะดอกเต็มต้นพี่น้องจ้าดอกเต็มต้นแต่ไม่จับเนาะกอแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็จะเป็นดอกพี่น้องเป็นดอกแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะหลังจากที่ว่าปลูกปุ๊บนะคะใส่ผ้าถุงให้พี่น้องใส่ผ้าถุงให้มะละกอก็จะเป็นต้นเฮ็ดงานก่อนจ้า ลองเบิ่งก่อนนะคะหลังจากที่ว่าปลูกปุ๊บใส่ผ้าถุงให้นะคะก็จะเป็นยายอ่อนกับมีวิธีเคล็ดลับอันใหม่คือนี่แหละคือยายอ่อนเบาเนี่ยนะพี่น้องเดี๋ยวยายอ่อนทำก่อนนะคะติดตามดู อี พี ที่สองเด้อค่ะว่ายายอ่อนสีมาทายทำให้เบิ่งว่าคำว่าบ่จับหมากพี่น้องบ่จับหมากพี่น้องคะบ่จับหมากเป็นตัวต้นตัวเมียแล้วแต่บ่จับที่ต้นมะละกอทำให้ ดอกมะละกอติดโดยที่ไม่ร่วงหล่นพี่น้องเนาะค่ะจะออกดอกมากก็จะติดเนาะค่ะช่วงนี้ยายอ่อนยังบ่ถามว่าบ่จับหมากพี่น้องบ่จับหมากพี่น้องคะบ่จับหมากเป็นตัวต้นตัวเมียแล้วแต่บ่จับนี่ได้แล้วนะ ตอกให้ทะลุเลยนะคะพี่น้องคะตอกให้ไม้นี่ทะลุต้นมะละกอเลยเนาะค่ะ นี่เห็นป่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะนี่ก็จะนี่ตอกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆคะนี่ เพิ่นบอกว่าจะเฮ็ดให้มะละกอ ดอกบ่ร่วงหล่นเนาะค่ะดอกไม่ร่วงหล่นติดหมากพี่น้อง ตัวเมียหรือว่าเป็นต้นผู้หญิงนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานว่าต้นตัวเมียเนาะค่ะก็จะเฮ็ดให้เพิ่นมีดอกพี่น้องนั่นดอกประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องดอกประมาณนี้นี่นี่นี่ ดอกประมาณถ้าได้เสียบก็จะ พอเป็นดอกมาพี่น้องเป็นดอกหรือว่าเป็นลูกเล็กหรือว่าหมากน้อยๆนะพี่น้อง ร่วงหล่นลงมาหมดเลยค่ะบ่จับบ่ค่ะเขาจะเอิ้นอีสานบ้านเฮาก็จะเอิ้น หมากเพิ่นจะจับพี่น้องเนาะหมากเพิ่นจะจับเดี๋ยวจะจะได้มีหมากกินเนาะพี่น้องเนาะจะได้มีลูกหรือมีหมากอีสานบ้านเฮาก็จะเอิ้นหมากฮุงเนาะพี่น้องแต่กับผลเพิ่นลูกประสบความสำเร็จไหมเนาะค่ะพี่น้องคะยายอ่อนก็จะเอามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆเบิ้งอีกรอบสองรอติดตามเบิ้ง อี พี สองเนาะค่ะพี่น้อง อี พี สองอันนี้คือ อี พี แรกคือยายอ่อน หมากเพิ่นจะจับพี่น้องเนาะหมากเพิ่นจะจับเดี๋ยวจะจะได้มีหมากกินเนาะพี่น้องเนาะจะได้มีลูกหรือมีหมากอีสานบ้านเฮาก็จะเอิ้นหมากฮุงเนาะพี่น้องแต่กับผลเพิ่นลูกประสบความสำเร็จไหมเนาะค่ะพี่น้องคะยายอ่อนก็จะเอามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆเบิ้งอีกรอบสองรอติดตามเบิ้ง อี พี สองเนาะค่ะพี่น้อง อี พี สองอันนี้คือ อี พี แรกคือยายอ่อน หมากเพิ่นจะจับพี่น้องเนาะหมากเพิ่นจะจับเดี๋ยวจะจะได้มีหมากกินเนาะพี่น้องเนาะจะได้มีลูกหรือมีหมากอีสานบ้านเฮาก็จะเอิ้นหมากฮุงเนาะพี่น้องแต่กับผลเพิ่นลูกว่า บ่จับหมากจับผลเนาะค่ะเนาะยายอ่อนก็เลยได้เคล็ดลับใหม่มากคือหรือว่าไม้เฮาไปเฮ็ดมาเองก็ได้เนาะค่ะอันนี้ไม้คือยายอ่อนทำมาเองค่ะพี่น้องค่ะนี่ ทำมาเอง ก็จะเอามาอัน เสียบที่ต้นมะละกอทำให้ ดอกมะละกอติดโดยที่ไม่ร่วงหล่นพี่น้องเนาะค่ะจะออกดอกมากก็จะติดเนาะค่ะช่วงนี้ยายอ่อนยังประสบความสำเร็จไหมเนาะค่ะพี่น้องคะยายอ่อนก็จะเอามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆเบิ้งอีกรอบสองรอติดตามเบิ้ง อี พี สองเนาะค่ะพี่น้อง อี พี สองอันนี้คือ อี พี แรกคือยายอ่อนนี่ตอกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ เพิ่นบอกว่าจะเฮ็ดให้มะละกอ ดอกบ่ร่วงหล่นเนาะค่ะดอกไม่ร่วงหล่นติดหมากพี่น้อง กอแล้วนะคะเพิ่นก็จะเป็นดอกพี่น้องเป็นดอกแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะหลังจากที่ว่าปลูกปุ๊บเนาะค่ะใส่ผ้าถุงให้พี่น้องใส่ผ้าถุงให้มะละกอก็จะเป็นต้น สวัสดีสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆชาวครีเอเตอร์จ้าหลังจากที่ยายอ่อนปลูกมะละกอเนาะค่ะปลูกมะละกอแล้วเนาะค่ะปลูกมะละกอประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่ จะเฮ็ดให้เพิ่น ยายอ่อนกับมีวิธีเคล็ดลับอันใหม่คือนี่แหละคือยายอ่อนเว้านี่นะพี่น้องเดี๋ยวยายอ่อนทำก่อนนะคะติดตามดู อี พี ที่สองเด้อค่ะว่ายายอ่อนสีมาทายทำให้เบิ่งว่ากอแล้วนะคะเพิ่นก็จะเป็นดอกพี่น้องเป็นดอกแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะหลังจากที่ว่าปลูกปุ๊บนะคะใส่ผ้าถุงให้พี่น้องใส่ผ้าถุงให้มะละกอก็จะเป็นต้นถามว่าบ่จับหมากพี่น้องบ่จับหมากพี่น้องคะบ่จับหมากเป็นต้นต้นต้นนี่แล้วแต่บ่จับนี่พี่น้องจ้านี่เห็นบ่เห็นดอกเพิ่นบ่คันนี้นี่ดอกเพิ่นเด้อค่ะแล้วที่นี่เนาะค่ะไม่จับพี่น้องเนาะค่ะดอกเต็มต้นพี่น้องจ้าดอกเต็มต้นแต่ไม่จับเนาะ ดอกหรือว่าดอกมะละกอหรือว่าอันนี้ จะบ่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ จะติดเด้อค่ะจะติดทุกต้นเนาะค่ะพี่น้องคะว่าจะติดทุกไอ หรือว่าไม้เฮาไปเฮ็ดมาเองก็ได้เนาะค่ะอันนี้ไม้คือยายอ่อนทำมาเองค่ะพี่น้องคะนี่ ทำมาเอง ก็จะเอามาอัน เสียบถ้าได้เสียบก็จะพอเป็นดอกมาพี่น้องเป็นดอกหรือว่าเป็นลูกเล็กหรือว่าหมากน้อยๆนะพี่น้อง ร่วงหล่นลงมาหมดเลยค่ะบ่จับบ่ค่ะเขาจะเอิ้นอีสานบ้านเฮาก็จะเอิ้นตัวเมียหรือว่าเป็นต้นผู้หญิงนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานว่าต้นตัวเมียเนาะค่ะก็จะเฮ็ดให้เพิ่นมีดอกพี่น้องน่ะดอกประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องดอกประมาณนี้นี่นี่นี่ ดอกประมาณเพิ่นนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ยายอ่อนก็สิมาเฮ็ดต้นที่สองให้เบิ่งอีกพี่น้อง แล้วก็ถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วยายอ่อน ก็สิมาติดตามผลงานว่าจะนี่ได้แล้วนะ ตอกให้ทะลุเลยนะคะพี่น้องคะตอกให้ไม้นี่ทะลุต้นมะละกอเลยเนาะค่ะ นี่เห็นป่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะนี่ก็จะว่า ว่าจับหมากจับผลเนาะค่ะเนาะยายอ่อนก็เลยได้เคล็ดลับใหม่มากคือลองเบิ่งก่อนนะคะหลังจากที่ว่าปลูกปุ๊บ ใส่ผ้าถุงให้เนาะค่ะก็จะเป็นนี่ได้แล้วนะ ตอกให้ทะลุเลยนะคะพี่น้องคะตอกให้ไม้นี่ทะลุต้นมะละกอเลยเนาะค่ะ นี่เห็นป่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะนี่ก็จะประสบความสำเร็จไหมเนาะค่ะพี่น้องคะยายอ่อนก็จะเอามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆเบิ้งอีกรอบสองรอติดตามเบิ้ง อี พี สองเนาะค่ะพี่น้อง อี พี สองอันนี้คือ อี พี แรกคือยายอ่อนลองเบิ้งก่อนนะคะหลังจากที่ว่าปลูกปุ๊บ ใส่ผ้าถุงให้เนาะค่ะก็จะเป็นหรือว่าไม้เฮาไปเฮ็ดมาเองก็ได้เนาะค่ะอันนี้ไม้คือยายอ่อนทำมาเองค่ะพี่น้องคะนี่ ทำมาเอง ก็จะเอามาอัน เสียบที่นี่พี่น้องจ้านี่เห็นบ่เห็นดอกเพิ่นบ่คะนี่นี่ดอกเพิ่นเด้อค่ะแล้วที่นี่เนาะค่ะไม่จับพี่น้องเนาะค่ะดอกเต็มต้นพี่น้องจ้าดอกเต็มต้นแต่ไม่จับเนาะคนนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ยายอ่อนก็สิมาเฮ็ดต้นที่สองให้เบิ่งอีกพี่น้อง แล้วก็ถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วยายอ่อน ก็สิมาติดตามผลงานว่าจากกอแล้วนะคะเพิ่นก็จะเป็นดอกพี่น้องเป็นดอกแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะหลังจากที่ว่าปลูกปุ๊บนะคะใส่ผ้าถุงให้พี่น้องใส่ผ้าถุงให้มะละกอก็จะเป็นต้นประสบความสำเร็จไหมเนาะค่ะพี่น้องคะยายอ่อนก็จะเอามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆเบิ้งอีกรอบสองรอติดตามเบิ้ง อี พี สองเนาะค่ะพี่น้อง อี พี สองอันนี้คือ อี พี แรกคือยายอ่อนหมากเนาะค่ะยายอ่อนก็มีเคล็ดลับเนาะค่ะเคล็ดลับมาเฮ็ดให้พี่เพื่อนพี่ๆเบิ้งนี่คือ ไม่ เอาไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะพี่น้องคะหรือ จะประสบความสำเร็จไหมเนาะค่ะพี่น้องคะจะประสบความสำเร็จบ่คอยติดตาม อี พี ที่สองคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายอ่อนหมากเนาะค่ะยายอ่อนก็มีเคล็ดลับเนาะค่ะเคล็ดลับมาเฮ็ดให้พี่เพื่อนพี่ๆเบิ้งนี่คือ ไม่ เอาไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะพี่น้องคะหรือคนนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ยายอ่อนก็สิมาเฮ็ดต้นที่สองให้เบิ้งอีกพี่น้อง แล้วก็ถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วยายอ่อน ก็สิมาติดตามผลงานว่าจะลองเบิ่งก่อนนะคะหลังจากที่ว่าปลูกปุ๊บใส่ผ้าถุงให้นะคะก็จะเป็นนี่พี่น้องจ้านี่เห็นบ่เห็นดอกเพิ่นบ่คะนี่นี่ดอกเพิ่นเด้อค่ะแล้วที่นี่เนาะค่ะไม่จับพี่น้องเนาะค่ะดอกเต็มต้นพี่น้องจ้าดอกเต็มต้นแต่ไม่จับเนาะ
นี่ได้แล้วนะ ตอกให้ทะลุเลยนะคะพี่น้องคะตอกให้ไม้นี่ทะลุต้นมะละกอเลยเนาะค่ะ นี่เห็นป่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะนี่ก็จะพาได้เสียบก็จะ พอเป็นดอกมากพี่น้องเป็นดอกหรือว่าเป็นลูกเล็กหรือว่าหมากน้อยๆนะพี่น้อง ร่วงหล่นลงมาหมดเลยค่ะบ่จับบ่ค่ะเขาจะเอิ้นอีสานบ้านเฮาก็จะเอิ้น
นี่ตอกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ เพิ่นบอกว่าจะเฮ็ดให้มะละกอ ดอกบ่ร่วงหล่นเนาะค่ะดอกไม่ร่วงหล่นติดหมากพี่น้อง หมากเนาะค่ะยายอ่อนก็มีเคล็ดลับเนาะค่ะเคล็ดลับมาเฮ็ดให้พี่เพื่อนพี่ๆเบิ่งนี่คือ ไม่ เอาไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะพี่น้องคะหรือกอแล้วนะคะเพิ่นก็จะเป็นดอกพี่น้องเป็นดอกแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะหลังจากที่ว่าปลูกปุ๊บนะคะใส่ผ้าถุงให้พี่น้องใส่ผ้าถุงให้มะละกอก็จะเป็นต้น
นี่ตอกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ เพิ่นบอกว่าจะเฮ็ดให้มะละกอ ดอกบ่ร่วงหล่นเนาะค่ะดอกไม่ร่วงหล่นติดหมากพี่น้อง
ที่ต้นมะละกอทำให้ ดอกมะละกอติดโดยที่ไม่ร่วงหล่นพี่น้องเนาะค่ะจะออกดอกมากก็จะติดเนาะค่ะช่วงนี้ยายวันยังที่ต้นมะละกอทำให้ ดอกมะละกอติดโดยที่ไม่ร่วงหล่นพี่น้องเนาะค่ะจะออกดอกมากก็จะติดเนาะค่ะช่วงนี้ยายวันยังบันเทศงานก่อนจ้า หมากเนาะค่ะยายอ่อนก็มีเคล็ดลับเนาะค่ะเคล็ดลับมาเฮ็ดให้พี่เพื่อนพี่ๆเบิ่งนี่คือ ไม่ เอาไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะพี่น้องคะหรือที่ต้นมะละกอทำให้ ดอกมะละกอติดโดยที่ไม่ร่วงหล่นพี่น้องเนาะค่ะจะออกดอกมากก็จะติดเนาะค่ะช่วงนี้ยายวันยังประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่ จะเฮ็ดให้เพิ่น ประสบความสำเร็จไหมเนาะค่ะพี่น้องคะยายอ่อนก็จะเอามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆเบิ้งอีกรอบสองรอติดตามเบิ้ง อี พี สองเนาะค่ะพี่น้อง อี พี สองอันนี้คือ อี พี แรกคือยายอ่อน จะประสบความสำเร็จไหมเนาะค่ะพี่น้องคะจะประสบความสำเร็จบ่คอยติดตาม อี พี ที่สองคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายอ่อน
นี่ตอกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ เพิ่นบอกว่าจะเฮ็ดให้มะละกอ ดอกบ่ร่วงหล่นเนาะค่ะดอกไม่ร่วง